ย่อหน้าถัดไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สัดส่วนของ รายจ่ายต่อผลประโยชน์นะครับ มันก็แตกต่างกันไปสำหรับ พื้นที่แต่ละประเภทนะครับ เอ่ออันนี้พูดบ่อยเนาะคำว่า ratio แปลว่าสัดส่วนใช่ไหมครับ อัตราส่วน โครงสร้างของมันก็คืออัตราส่วนของอะไรนะครับ ต่ออะไรเนาะเป็น ratio of something to something นะครับ เนาะเป็นอัตราส่วนของอะไรต่ออะไรเนาะ ในที่นี้ก็คืออัตราส่วนของ cost นะครับ cost นะต่อ benefit เนาะ นะซึ่งบางที ตัวเลขตัวนี้เขาก็จะพูดว่าเป็น cost benefit ratio ใช่ไหม หรือเป็น ซี บี ratio ก็ได้เนาะเป็น ซี บี ratio อย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ยิ่งน้อยกว่าหนึ่งยิ่งดีเนาะน้อยกว่าหนึ่งนี่คือยิ่งดีถูกไหม ก็คือถ้า cost มันน้อยกว่า benefit ก็แปลว่าดีใช่ไหม cost น้อยกว่า benefit สัดส่วนตัว ซี บี ratio ก็จะกลายเป็น ก็คือน้อยกว่าหนึ่งนะดีกว่าใช่ป่ะ cost จะได้น้อยกว่า ผลประโยชน์นะครับ เขาก็บอกว่า สัดส่วนของ cost ต่อ benefit เนี่ยมันก็ต่างกันไปสำหรับพื้นที่แต่ละประเภท ไอ้ชุดกรรมการประเมินความเสี่ยงไอ้ชุดคณะทำงานของ Standard สองสี่หนึ่งเนี่ย ก็กำหนดอัตรานะครับ เอาไว้ตรงว่า เออเอาไว้ว่า อืม เออเขาจะกำหนด ratio ตัวนี้เอาไว้เนี่ย เอ่อ เพื่อที่จะให้ ความเสี่ยง ต่อชั่วโมงสมบูรณ์นี่นะค่าความเสี่ยงต่อชั่วโมงสมบูรณ์นี่นะใน พื้นที่หลาย ๆ ประเภทเนี่ย มัน มีประมาณใกล้เคียงกัน roughly หมายถึงหยาบใช่ไหม similar หมายถึงใกล้เคียงก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ เนาะก็คือไอชุดทำงานของ Standard สองสี่หนึ่งเนี่ย เขาก็กำหนด rate เนี่ยนะครับ กำหนด rate เอ่อ เข้าใจว่า rate นี่หมายนี่มันจะหมายถึง rate อะไรเนี่ย rate ของ การส่งจ่ายอากาศสะอาด เขาก็พยายาม set rate เนี้ยเพื่อให้ ความเสี่ยงต่อชั่วโมงสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ในทุกๆพื้นที่ทุกๆประเภทของพื้นที่เนี่ย มันออกมาแล้วประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ผลประโยชน์ต่อปีนะครับ ผลประโยชน์รายปีเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของการลด ความเสี่ยงต่อชั่วโมงลงนะครับ แล้วก็เอาไปคูณด้วย จำนวนชั่วโมงต่อปีนะครับ ที่คนจะอยู่ในพื้นที่นั้นๆ ตอนที่อยู่ในโหมด ไอ อาร์ เอ็ม เอ็ม นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ พื้นที่ที่ใช้งานไม่บ่อยนะครับ ก็จะมีผลประโยชน์ที่ต่ำกว่านะครับ relatively lower ก็คือ เทียบแล้วนะ relatively ก็คือเทียบแล้วก็ต่ำกว่านะครับ ซึ่งก็ใช่ไงใช่ไหมพื้นที่ที่ใช้งานไม่บ่อย ผลประโยชน์มันก็น้อยกว่าใช่ไหมล่ะ เมื่อไปเทียบกับ เมื่อไปเทียบกับค่าใช้จ่ายนะครับ ถึงแม้ว่าตามที่เราเขียนไว้ข้างบนนั้นที่ noted above เนี่ยนะ ค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะ เรียกว่า overestimate เนาะประมาณค่าเกินจริงไปอะนะสำหรับ พื้นที่เหล่านี้นะครับ อืม ก็คือประเด็นที่เขาพูดเมื่อสักย่อหน้าหรือสองย่อหน้าที่แล้วใช่ไหมที่บอกว่า เอ่อพื้นที่โดยทั่วๆไปเนี่ย คนจำนวนคนใช้งานต่อพื้นที่มันน้อยกว่าค่าที่ เขารายงานอยู่แล้วอะนะครับ อืม เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ ค่า แนะนำหรือค่าที่เราพบในค่า occupancy ที่เราพบในรายงานนะครับ เนาะ ซึ่ง เขาบอกว่าก็นั่นแหละก็เป็นไปได้ว่า พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้ค่าใช้จ่ายมันก็ดูจะว่าจะ overestimate นะสำหรับพื้นที่ต่างๆอ่ายิ่งไปกว่านั้นนะครับ additionally นะยิ่งไปกว่านั้น พื้นที่ในประเภทในกระบวนการผลิตอะพื้นที่ในโรงงานอะ โอ้ก็ยิ่งแบบเรียกว่า sparsely populated sparsely นี่ก็หมายถึงแบบ ความหนาแน่นของคนมันมันไม่ได้มัน sparsely ก็คือไม่ไม่ ไม่ค่อยมีคนอะแบบค่อนข้างว่างเปล่าไม่หนาแน่นนะครับ อันนี้ก็นึกภาพออก อยู่เนาะพื้นที่ในโรงงานเนี่ย จำนวนคนต่อพื้นที่มันก็จะน้อยใช่ไหมคนมันก็จะเบาบางกว่าเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องจักรใช่ไหมล่ะถูกไหม เพราะนั้นมันก็มีประชากรน้อยกว่าอยู่แล้ว แล้วก็เลย กลายเป็นว่า เออ มันจะต้องการ อะไรนะ เอ่อปริมาตรอากาศสะอาดที่ส่งจ่ายต่อคนเนี่ย เอ่อเพื่อที่จะป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสเนี่ยมันมากกว่านะครับ ก็กลายเป็นว่าพอ พื้นที่มันกว้างใหญ่เนาะ แล้วก็ อืม มันต้องจ่ายอัตราการ ส่งจ่าย มันต้องจ่ายอัตราการ มันต้องจ่าย ปริมาณอากาศสะอาดต่อคนเนี่ย มากขึ้นมากๆเนี่ยนะ much more เนี่ยเนาะ มันก็เลยยิ่งทำให้ benefit ต่อ cost มันก็ benefit cost ratio ก็จะต่ำลงเนาะไอ้นี่กลับกับไอ้ตัวข้างบนนะ เอ่อ benefit cost ratio นี่ยิ่งเกินหนึ่งยิ่งดีใช่ไหมผลประโยชน์มากกว่า cost ยิ่งดี นี่ผมแปลแล้วผมงงเนี่ยขอเปิดดิกแป๊บหนึ่งนะว่า sparsely หมายถึงอะไร sparsely นี่มันน่าจะหมายถึงคนไม่หนาแน่นนะแป๊บนึงนะ Sparsely sparse sparse หมายถึงเบาบางก็ไม่หนาแน่นกระจายอะไรก็ถูกแล้วเนาะ sparse ที่หมายถึงแบบคนหนาแน่น เอ้ย คนไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ ก็คือพื้นที่ในโรงงานเนี่ยมันก็จะกว้างๆใหญ่ใช่ไหมมัน จำนวนคนมันก็ไม่ได้หนาแน่นมากเนาะไอประชากรก็ไม่หนาแน่นมาก แล้วแถมมันต้องการ ปริมาณอากาศต่อคนเนี่ยสูง เพราะฉะนั้น benefit ต่อ cost ratio ก็เลยจะต่ำลงด้วย อืม คนน้อย แล้วก็ คนน้อยแถมยังต้อง พอคนน้อย แถมยังต้องเพิ่ม flow rate ของอากาศสะอาดอีก คิดไปคิดมาผลประโยชน์ต่อค่าใช้จ่ายก็จะ ก็จะน้อยลงนะ sense มันคงประมาณนี้นะครับ